จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้จากธรรมชาติ จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่า จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถจัดการน้ำให้เพียงพอสำหรับทำการเกษตรได้ทั้งปี จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถผลิตโรงเรือนได้ด้วยตัวเองในทุกพื้นที่ ศูนย์วิจัยระบบพลังงานสะอาดคือคำตอบ จากการทุ่มเททำงานในพื้นที่จริง ร่วมกับหน่วยงานและชุมชนในท้องถิ่นมากกว่า 100 โครงการวิจัย ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ทำให้ทีมคณาจารย์และนักวิจัย จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และเครือข่ายความร่วมมือในนามศูนย์วิจัยระบบพลังงานสะอาด สามารถพัฒนาองค์ความรู้ที่ตอบทุกปัญหาและอุปสรรคในพื้นที่จริง ทั้งชุมชนพื้นที่สูงและชุมชนชายขอบ ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ช่วยลดต้นทุนและสร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการในชุมชน อันประกอบไปด้วย ระบบพลังงานสะอาดและพลังงานทดแทน โดยศูนย์วิจัยระบบพลังงานสะอาดได้พัฒนาการออกแบบและติดตั้งสถานีพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดจากธรรมชาติให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดเก็บไฟฟ้าสำรองไว้ให้พื้นที่ห่างไกลได้ใช้อย่างเพียงพอ การสร้างบล็อกประสานจากวัสดุในท้องถิ่น ศูนย์วิจัยระบบพลังงานสะอาดได้เข้าไปเข้าใจปัญหาและหาทางออกที่เหมาะสม เพื่อลดปัญหาการนำเข้าวัสดุจากภายนอก ลดค่าใช้จ่าย และสร้างรายได้ให้คนในชุมชน โดยการนำเทคนิคการทำบล็อกประสานจากวัสดุในท้องถิ่น เพื่อมาใช้ในการสร้างอาคารและโรงเรือนสำหรับชุมชน การสร้างต้นแบบการนำวัสดุในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ และถ่ายทอดองค์ความรู้ในการผลิตให้คนในชุมชนสามารถต่อยอดสร้างรายได้ และพัฒนาเป็นอาชีพทางเลือกได้อีกทางหนึ่ง การออกแบบและฝึกฝนทักษะอาชีพ ศูนย์วิจัยระบบพลังงานสะอาดยังได้ออกแบบและฝึกฝนทักษะอาชีพ การสร้างโรงเรือนที่เหมาะสมกับการใช้งานให้กับคนในชุมชน โดยมุ่งพัฒนาทักษะด้านวิศวกรรม การแก้ไขปัญหา และการลดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างโรงเรือน และรวมกลุ่มกันสร้างโรงเรือนต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง การเพิ่มมูลค่าและจัดการกระบวนการผลิตผลิตผลทางการเกษตร ในส่วนของการจัดการผลผลิตทางการเกษตร เช่น ผลผลิตล้นตลาด เศษเหลือทิ้งจากการเพาะปลูก และกระบวนการผลิต ถือว่าเป็นต้นทุน ศูนย์วิจัยระบบพลังงานสะอาดได้พัฒนาแนวทางการจัดการที่ยั่งยืน อาทิ การแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม การจัดทำมาตรฐานกระบวนการผลิตและพลังงานทดแทน ศูนย์วิจัยระบบพลังงานสะอาดได้ให้ความสำคัญในการยกระดับกระบวนการผลิตให้กับชุมชน เพื่อให้ได้มาตรฐานและสามารถแข่งขันได้ในตลาด อีกทั้งยังมีส่วนในการพัฒนาสมรรถนะอาชีพที่หลากหลาย เช่น การจัดการพลังงาน ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบรถไฟฟ้า ระบบเกษตรประณีต และระบบเกษตรแม่นยำ ทั้งนี้เพื่อยกระดับสมรรถนะวิชาชีพให้สู่มาตรฐานสากล คุณวุฒิวิชาชีพ New Technology Thailand 4.0 จากความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทักษะอาชีพไปสู่สากล จึงจำเป็นต้องเข้าใจโมเดลทางเศรษฐกิจใหม่ที่สร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดด ศูนย์วิจัยระบบพลังงานสะอาด ทุ่มเทพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต และสร้างความสามารถในการแข่งขันกับตลาดได้อย่างทัดเทียม เช่น เทคโนโลยี IoT และระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ และท้ายที่สุดเรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาองค์ความรู้อย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อเป็นศูนย์รวมความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและชุมชน ให้สามารถมีอาชีพที่ดี มีมาตรฐาน และทำให้เกิดนวัตกรรม มีสิทธิบัตรเป็นของตนเอง ภายใต้กรอบความคิดในการพัฒนา สิ่งที่สร้างมาต้องกินได้ ขายได้ ใช้ได้ รวมถึงยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษา คนในชุมชนและสังคม เพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านอาชีพ ให้กับประเทศอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนตลอดไป